อ่านี่ครับผม ก็ห้าสามหนึ่งศูนย์ปลูกอ้อยนะครับ ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้ ฟ้าฝนก็เป็นใจแห้งขนาดครับ ปลูกอ้อย อ่า เหลือร่องสุดท้ายครับ แต่ว่าบ่แล้วนะครับผมปลูกแห้งๆปลูกใส่แห้งๆไอ้ ฝนตกมาพอดีครับสิแล้วก็บ่แล้วนะครับผมพันอ้อยยังคาหางรถอยู่พุ่นครับนี่ ฝนตกก็ได้พากันมาหลบฝนอยู่เถียงนะครับอืม พอดีมีเถียงนาหันครับ นะครับผมปลูกเหลือร่องนึงครับ อ้อยนี่ก็เป็นพืชที่มักน้ำนะครับผม แต่ว่าถ้ามันเปียกแห้งหรือว่าน้ำขังแห้งก็บ่ดีนะครับผมสำหรับอ้อยปลูกใหม่นี่ก็ระวังให้ดีครับ อันนี้ผมก็รู้สึกว่าผมยังเฮ็ดบ่ถูกสูตรอยู่นะครับ ปกติมันก็ต้องม้างคันแท่ออกพร้อมนะครับผมคันเที่ยฝนตกอ่ามาแห้งน้ำขังอ้อยเฮาพันธุ์อ้อยเฮาก็สิบ่ได้เน่านะครับผม อ่า ถ้ามันยืนต้นเกิดเป็นลำเป็นหยังมาแล้วมันถูกฝนถูกน้ำก็ มันแฮ่งมักครับแฮ่งงามนะครับผมแต่ว่าช่วงที่เราปลูกใหม่ๆก็ระวังให้ดีครับถ้าน้ำขังหรือว่าน้ำเป่งบ่ตกจั่งซี้ครับ ระวังไอ้ พันธุ์อ้อยเรามันเน่านะครับผม นี่ก็มาพากันมาปลูกบ่ายสามครับก็คือช่วงเช้านี่ก็ อ่ารอทีมงานตัดอ้อยพันธุ์ให้อยู่นะครับบ่ายมาครับผมก็มาปลูกบ่ายสามจนฮอดไอ้ทุ่มหนึ่งครับนะครับผม ฮอดหกโมงนะครับผมหกโมงฝนตกไล่ครับเราก็พากันไปหลบอยู่เถียงนะครับผม หลบอยู่เถียงแล้วก็ รอฝนเซามันบ่เซาครับทุ่มหนึ่งก็เลยตัดสินใจไอ้กลับบ้านเลยนะครับผมพาฝนกลับไปเลยนะครับมาฮอดครึ่งทางก็
ฮะ มี มีไฟบ่ เนี่ยห่วงรถไถตอน
ฝนนำลงมาอีกครับ นะครับผมไฟก็ดับเพราะไฟครับบาดนี้
ไปมืออื่นคอยมาไหม
พากลับบ้านครับเหลือร่องนึงหั้นก็เอา
ขอไปบ้านนายก่อน ไปพร้อมกันเด้ออย่าหนีจากเด้อ
ไอ้พันธุ์อ้อยพันธุ์หยังลงไว้นะครับผม ก็มื้อรุ่นก็ว่าสิไป เอาบักจกพาหมู่ไปก่นสามเอานะครับผม แล้วก็พร้อมฉีดยาคุมนะครับก็เป็น อ่าการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับเพื่อหญ้าเพื่อหยังเพราะว่าผมปลูกแล้ว อ่าแล้วแล้วนี่ฝนตกลง อ่า
แกเสียคำรถแบบเอา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหญ้าเกิดแน่นอนนะครับผมผมก็ต้องหายาคุมยาหยังไปฉีดไว้นะครับผมนี่ มันฝนบ่ตกก็ต้องฉีดคือเก่าครับยาคุมปลูกอ้อยเสร็จก็ฉีดยาคุมเลยนะครับผม
ต่อไฟนะครับ
มันก็ตามสูตรมันนะครับ เพื่อที่เราสิบ่ได้หาคนไปเสียหญ้าหรือว่าหาคนไปฉีดยาฆ่าหญ้าจั่งซี้ครับ
ต่อไฟนี่ครับ โอ้ลุก สุดยอดแห้งครับ พันเหรอครับพันใช้น้ำพร้อม แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอกครับ ก็ตอกสลักคอยอีกนะ ตอกสลักขวาคอยอีกนะ เออพอ ขวา เดินทางยาวๆครับผม เห็นป่ะ เอามันไปดัง เปิดสวิตช์ไป เออ มันเป็นน้ำเขา มันน้ำเขาเลยเนาะ ผมว่าเขากวางนะครับ น้ำมันมีบ่บัดเนี่ย ฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับ เข้าบ้านแล้วครับผม เอาของลงนะ
ลงไปใส่ลงไป
ลงไปหา
เอาลงมานี่ก็ได้
นี่เวลา
หืม
ไปลง ก็ห้างกับผสม
เป็นได้ไหมเนี่ยมันวะ
มวน บ่มีหยัง
เอามา ไอ้ยัง
ก็ว่าไปเบิกเอาเงินแม่อย่างดี
ร้อยหนึ่ง เบิกหยังมันบ่มีไอ้เงินผมแล้วเนาะ
ฮะ
ไอ้มันบ่มีเงินร้อยบ่ได้แลกมา
เท่าใด
ร้อยหนึ่ง
ไอ้ฝ่ายแกว่าอ้ายสิสั่งว่าจังใดมื้ออื่นว่าจังว่า
มื้ออื่นไปฉีดยาคุมเด้อ
อันอ้อยเหลือแม่นบ่
เหลือก้นสามแม่นพอดี
บักละเตี้ยคันบ่เหลือก็คันมันเหลือก็บ่ปลูกแม่นหลังบ้านเฮานี่
บ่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 
ไปปลูกนี่
อีหก
เอาหกเหียงพุ่นแหมปีกาย
อันนี้ของไอ้อุดมเลยเนี่ย ให้เต็มเลยเอาแบ่งเศร้านะ
เอาไว้ผมเบิก
ค่าบ่ายซอย
เติมน้ำมัน
โอ้บ่มีเงินน้อยแม่เอามาเยี่ยมเยียกบัดเนี่ย
แม่ไม่ก็เดียว
เอางวันนั้นน้ำมันตาเท่าไหร่ สองร้อย
มื้อเช้ามื้อเช้าแล้วน้ำแม่สองร้อย
เป็นของตัวมันบ่
สิเอาเท่าใดเบิกเท่าใด ฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่มันได้สี่ร้อย สี่ร้อย เบิกเบิกน้ำพอเท่าไหร่ ร้อยหนึ่งเบิกน้ำ ได้เท่าไหร่ สองเป็นสาม เป็นสาม บอลนี่สิไล่น้ำกันเลย แสดงว่าตัวนี้เป็นสี่ แสดงว่างานอยู่นั่นงานปลูกอ้อยเขาจบกันแล้วเออ ตัวบริตินี่เขา รู้ว่าเออเรื่องเริ่มใหม่เพราะว่าใจเป็นนี่ไป
เอาละแม่อันดูเดียนให้ผู้ละเศร้าเอา
เอา
เอา
มาทานได้ปะ
ไปใส่ผู้ละเศร้าเด้อ เอาให้ไอ้ นั่นนำ
เอา
นี่ตน
ที่จะสูบ
ทำติดตามไว้ละถ้ากันเนี่ยมันสิเมื่อ
ครับผม
อยากไปว่าแค่นี้
เมียมึงนี่ด่าเด้อ หายบ่เมีย
นอนหน้าหรือนอนบ้านครับ
โอ้
โอ้ยขึ้นไปหน้าจังไดคำปานนี้
ลมคักเถอะวะ
หาการมาก่อน เป็นตะครับไปครับครับครับ
บ้านอยู่ไสบัด
ฮะ
บ้านอยู่ใด
บ้านนุ่มม่วงนี่ละ
โอ้อยู่บ้านโนนม่วง
บ้านแม่เฒ่าพ่อเฒ่า บ้านน้องไปตกปากไปแล้ว
เตี้ย
อืม ไอ้มือออกมาไปท่านไปฉีดแม่ยาคุมฮะมีอยู่บ่ อืมฉีดยาคุม
เอามาขึ้นลงแต่ว่า
โอเคครับผม
ใส่ง่ายแบบจะเฮ็ดดู
อืม
I'm walking alone, the streets are empty.